สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับไอ้ชีวิตคนเดินป่าครับมื้อนี้มาหาเห็ดคือเก่าแต่ว่าย่างมาเห็นเห็ดระโงกแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ครับเห็ดระโงกกำลังออกเลยครับ ระโงกโอ้ดอกหนึ่งเดี๋ยวย่างเบิ่งเรื่อยๆครับเพราะว่ามันกำลังเป็นไข่ออกเป็นไข่น้อยๆไข่น้อยๆเอาไว้ก่อน นี่ก่อนมันยังบ่ทันแตกเห็ดผึ้งครับไหน
เปื่อย
เปื่อยปะ
แม่งเจาะดอกเนาะบ้างพอมีกระจุก
ครับ
อืม
ยังฝนมันตก ฝนมันตก ใส่กระตาเลยแล้วเนี่ยใส่กระตา
ใช่เลย
ก็ย่างมาเมื่อกี้ก็ได้เก็บเห็ดผึ้งครับ มันออกในทางเลยครับ ยังบ่ทันถึงจุดหมายก็เห็นแล้ว เดี๋ยวไปย่างเบิ่งเรื่อยๆครับ ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดป่าเห็ดผึ้งหรือเห็ดตับเต่าแล้วครับ ก็ปงอยู่ครับ ตัวแก่ก็มีนี่แก่เน่าครับ
ฝนฝนมาตกทรายมันเลยบ่อันนี้มันมันเลยบ่บาดเลยค่ะอันเดี๋ยว
น้อยๆครับ
มีหมากย่าง
ครับ เก็บอีกต่อไป เก็บอีก ต่อไป ครับ เก็บเห็ดผึ่งคือเก่าครับ ตรง ดอกกำลังสวยเลย นี่ครับ ปุ่นปุ่น นี่
ต่อสุดท้ายที่ไว้ งาม
เห็นบ่ครับ เยี่ยม นี่
เฮ็ดผึ่ง
เห็ดผึ่งเหลือง นี่นี่เด้ เห็นบ่
บ่เห็น
เคลียร์บางดีมันหก หลีในใบใหม่ครับ ต้องนั่งหา โอ้ตายเลย นี่ ดอกแข็งๆงามๆเลย ดอกอ่อนกินแสบนะครับ เออป่าเห็ด กลางภูเขาเลยครับ หลีแนมเห็นแนมเบิ่งดีๆ นี่ครับ นี่ เอาเลย โยนใส่กระตาเลยครับมันแข็ง กรอบแสบได้เห็ดผึ่งอ่อนๆเนี่ย ครับ ครับ โอ้ยป่าน้ำ ครับ เดี๋ยวไทยจังหน่อยกะ ปิดไว้ก่อนนะเด้อครับเดี๋ยวสิเก็บเห็ดก่อน เดี๋ยวฝนมันสิมา แดดเอาเอาสิฝนมาแท้แล้วครับ เก็บรถเก็บรถ บ่ บ่ถ่ายดอก
เพราะว่าใครลูกไข่
ฮะ เออเออเดี๋ยวถ่ายรูป
โอ้ยไม่เป็นไรเพราะ
ไม่ดอกไง นี่ครับ ดอกไง นี่
แต่
อ่า อ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้า อืมดอกนี้ กลับมาจากเก็บเห็ด ผึ้ง ก็ได้หลายเติบครับ เนี่ย ก็ย่างมาหาเบิ่งเห็ดระโงกก็ออกคือว่าแหละครับเพราะว่าบางอย่างขึ้นมาเห็นสองสามดอก บานหมดเลยครับ ลักออกหมดนี่เห็ดระโงก นี่ครับ เบิ่ง นี่ โอ้ยบานหมดเลยจะได้แฮะแต่ดอกใหญ่ๆนี่ เห็ดระโงกอ้อยหักหัวแล้วนะเหี่ยวหมด อันนี้ได้อยู่ครับจุ่ม จุ่มจุ่มได้อยู่ นี่ ได้อยู่ เห็ดระโงกขาวครับ ได้หลายเติบอยู่ครับเห็ดระโงกเดี๋ยวไป มกบ่มกแซ่บ มก มกเห็ดปวกโอ้เห็ดระโงก ครับย่างมาพอนี่ เห็ดระโงกเปื่อยหมดเลย ดอกน้อย นี่เบิ่ง เปื่อยหมดเลยครับพี่น้อง เปื่อยหมดเลย เก็บไปหมกก่อน ครับ พอเห็ดขอนครับ กำลังงามเลย อ่อนๆเลยครับผมนี่ เอ
เก็บ้ซะ
ย แก่ง เห็ดขอน
ไปแกงอะไรก็แซ่บ โอ้ยอยากอยากไปเบิ่งปลาให้ก่อน มันหาย
นี่เด้บนนี้ย่างไปบ่ พาย่างไป บ่ไกลปานใดดอกมันสิปง ว่าปงนี้หมูมันยังปง
อืม
เอาสองมือเด้ ครับนี่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับได้หลายเติบครับ แต่จุ่มๆเลย
พี่แบมไปใส่พี่กู
ไปในรถเขา
ไปในญี่ปุ่นบ่
ครับ เห็ดขอนเห็ดระโงกก็ได้มื้อนี้ มานมานมาน จบสำเร็จนะครับคลิปนี้ครับติดตามคลิปหน้าครับผม